สวั อะไรกัน
อะไรกันเนาะตามมาดูสิ
เสียงป้าดากับแอนแฟมิลี่
สองคู่หู ไว้ตรงไหน
มาตรงนี้
โลกจำ
อะไรอะไร รอหน่อย รอรอรอหน่อย
เอาอะไรมาใส่แหม
ฮะ
เอา
เอาอะไรมาใส่
เอ้า
ไม่มีอะไรมีแต่มือเปล่า
โอ้มีแต่ขากล้องมา
ขากล้องมา
เออ
ดู
เยอะเลยบ่
โอ้
คนที่เคยเก็บ
ได้หนึ่งถ้วยพอดี ป้ากินนี่นี่
เหลืองเอาเฮ้ออยู่บ่
แกงกินด้วยกันนี่เนี่ย
ป้า
เคยเก็บเห็ดก็ไม่เอาตะกร้ามานะเราจะ
โอ้ไม่ใครจะไปรู้ว่ามันจะไม่เห็น
เมื่อวานนี้นะค่อยก็มาเก็บเห็ดอยู่นะ
นี่เรามาดูเห็ดนี้
ค่อยก็ว่า
โอ
เห็ดทำไมมันไม่ออก้อีก
โอ เป็นไงเป็นไงย่าชิเป็น้ไง
โอ
นี่
ตาหมดแล้ว
้
ไม่ตอนแรกอ่ะคอยเห็นดอกนี้พอหันไปปุ๊บ
ย่า
มันเห็นดอกทางโน้น
ป้
ค่อยหันมา
ด้วยไง
า
แบบเหลือง
ล่มจะโดนขี้ควายแล้ว
ล่มก็เราล่มก็เราก็ไม่ได้เอามาเลยวันนี้
โอ้ FC ดูแตกตื่นกันทั้งนาเลย
เห็ดละโงกออก
แตก
พี่น้อง
อีกแล้วนะ
ตื่นกันทั้งนาเลยนะ
โอ้โห
โอ
ดูภาพบรรยากาศ FC
้ไม่นึกว่าเห็ดจะออกอีก
มันจะไม่ตื่นเต้นได้ยังไงเห็นละโงกขึ้นนะ
เห็ดละโงกขึ้น
โอ้
โอ
เต็มไปหมด้เลยนะคะ
นะดู
ไม่น่าเชื่อ
เอาเมื่อวาน
นะ
นะมันจะขึ้น
นี้เขามีมาเบิ่ง
ค่อยมาอยู่ระยะน่ะค่อยก็มาเก็บเห็ดแดงอยู่ไหน
ค่อยๆพูดค่อยๆพูด
บ่แต่ไม่เจอบ่
นี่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 ใต้นี่
นั่นไงมันมีดอกจูม
ค่อยดูแล้วค่อยไม่เห็น
นี่นี่นี่ย่านี่นี่
โอ
เพราะว่ามันอาจจะแอบ
้
นี่
อยู่นี่
นี่
โอ้โอ้มัน
นี่
นี่โอ้
แอบอยู่เนาะ
โอ้ยแอบอยู่
โห ไม่เอาออกเอาออกเผื่อมันไม่เห็นอีก
เออ
เผื่อมัน
มันแอบอยู่
เออ
ทับอยู่เผื่อมันทับอยู่
เมื่อวานนี้น่ะ
โอ้มันทับอยู่
นั่นไง นะเชื้อมันโอ้เยอะอยู่เด้อนั่น
โอ้
โอ้ย
โอ้เอาออกเอาออกเอาออก
พี่น้องเอ้ยเอาถุงออกเอาถุง
เอาออก
นี่
เนี่ยตอนแรกว่าจะมาเก็บเห็ด
มันก็จะไม่ขึ้นอีก
โอ้มันมีเชื้ออยู่
นี้
ถ้าเอาออกมันก็จะไม่ขึ้นดิ
โอ้ย
ขึ้น
มันไม่มีที่แอบ
ขึ้น
เหรอ
เออ
มันชอบแอบเหรอ
ใช่
อ๋อมันชอบแอบไม่น่าละเมื่อวานนี้ค่อยก็ดูอยู่ก็ไม่เจอ้
โอ ดูท่านผู้ชม
โอ
นี่กำลัง
นี่ลูก
้
ไข่กำลังไข่กำลังเอาไว้ให้
เล็กๆกำลังไข่น่ากินเลย
ดูจุ่มจุ่มเอา
ป้าเก็บ
เอาเดี๋ยวระวังขี้วัว
ไว้ป้าเก็บมันไม่
อ่ะ
ระวังขี้งัวด้วยเนอะ
ไม่ลงเหรอเอาแล้วใส่
ไม่
เก็บเลยบ่หรือยังไงเก็บเลยนะเนาะ
เก็บเลยเก็บเลยเก็บไปแกงให้ป้านั่นแหละ
สำหรับคลิปนี้
โอ้แกงเห็ดละโงกสดๆพี่น้องเอ้ย
โอ้ย อร่อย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 เลย
แกงใส่บวบ ฝนตกแล้วหนูเนี่ย FC YouTube นะฮะไม่เอาขากล้องนะเอาเห็ดนะ FC
ไม่มันสองมือมันหอม
สองมือสองไม้
สองไม้สองมือมันหอมมันก็เลย
ไปไปไปเดินมา
ไม่มีถือไป
นั่นไงมาแล้ว
ไปล้างไปล้าง
กะละมังเรา
โอ้โหกะละมังมา
กะละมังมาเลย
มาไม่ทันแล้วกะละมัง
กะละมังขา
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย
โอ้เดี๋ยวขอภาพก่อน โอ้เต็มเลย
นี่นะเบื้องหลังนะคะเบื้องหลังการถ่ายทำ
เบื้องหลังเบื้องหลัง เบื้องหลังการถ่ายช็อตฮะ
เบื้องหลังการถ่ายทำ
โอ้โห ย่าทำนะ
อืม
โอ้
โอ้โห
เยอะมากได้พอแกงแล้ว
อืม
มาใส่กะละมังใส่กะละมังป้ากะละมังบุขึ้นใหญ่เดี๋ยววันนี้
แต่ว่ามาใส่เห็ดเดี๋ยวจะ โอ้โห
ไปแกง
ตื่นเต้น เอาเราเห็ดแดงเอายัง
มาแล้ว
ทิ้งแล้ว
ไป
มา
ได้เห็ดดอกใหญ่
เราก็จะไปแกงกันนะ
มันเอาแกงใส่เห็ดน้ำหมากที่เก็บกันตรงนั้นได้ไหม
เออ
ไม่ได้
เห็ดฟางยังไม่ไปดูเลย
เห็ดฟางก็ยังไม่ได้ไปดูเลย
ยังไปไม่ถึงเห็ดฟางเลยเนี่ย
แล้วไม่เห็ดฟางของพวกแก้วไม่ออกอ่ะ
ไม่ออกไม่ออก
เหรอ
ไม่ออก
มันหมดเชื้อแล้ว
อืม
ของคอยออกแต่เห็ดนางฟ้า
อืม
มันต้องไอ้นั่นมันต้องเอาเชื้อมาโรยใหม่อีก
ต้องอะไร นี่นะคะ
ไม่เราแค่ได้ตื่นเต้นเราก็ดีใจแล้ว
ไม่น่าเชื่อนะคะที่อีกหน่อยเราก็จะ
สวัส